Symbol dol Max Motor หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ out Start ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง in Stop ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ in นะครับ โปรแกรมนะครับ เริ่มจาก Start N O นะครับ ต่อมาเป็น Stop N C นะครับ และต่อด้วย Max Motor Output นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อ พี แอล ซี ใบงานที่สาม dol Direct on-line นะครับ เริ่มจากการต่อสายนะครับ ต่อศูนย์โวลต์ชุดฝึกเข้าคอมนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าคอมนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อ X เข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ต่อไปต่อ X หก เข้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ และสุดท้ายต่อ Y ศูนย์เข้า หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
หลักการทำงานนะครับ เมื่อกดสวิตช์สตาร์ทสายพานจะลำเลียงสิ่งของไปทางขวานะครับ และเมื่อกดสวิตช์ stop สายพานจะหยุดทำงานนะครับ ขอบคุณครับ